ไปจ้ะเพื่อนๆมา ชมที่นาของพ่อดองแม่ดอง น้องสาวส้มกันเลยจ้า ข้าวก็งามๆจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ แล้วก็มีนกกินหอยด้วยนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะตัวสีขาวๆเห็นไหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ อยู่ไกลๆวิวสวยมากๆเลยจ้ะ ข้าวนาดำด้วยเครื่องนะจ๊ะ ข้าวนาดำด้วยเครื่องจ้ะ ก็กอใหญ่ๆงามๆจ้ะ เนี่ยจ้ะ ใส่ปุ๋ยแล้วนะจ๊ะใส่ปุ๋ยแล้ว สันหลังของชาติแล้วนี่ก็บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ ฝนก็ตกปรอยๆจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ชีวิตแจ่มใสจ้ะ แจ่มใสสุดๆ ข้าวก็งาม สีเขียวสดใส นี่จ้ะ กอก็ย้ายใหญ่ เป็นข้าวเหนียวนะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นข้าวเหนียวจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปชมรายละเอียดกันเลยจ้าว่า เป็นยังไงทำยังไงจ้า นี่ก็พ่อดองนะจ้าพ่อดองก็ จะตัดหญ้าจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ตัดหญ้า นี่จ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ส้มจะพามาชมนาของ แม่ดองกับพ่อดองของน้องสาวส้มนะจ๊ะ นี่ละจ้านาข้าวดำด้วยรถจ้ะรถดำนา แล้วนี่ก็แม่ดองนะจ๊ะแม่ดองจ้าสวัสดีจ้าแม่ดอง
จ้า จ้ะ แม่ดองนะจ้า
แม่ดองจ้าสวัสดีจ้าน้องแม่ดองแม่ดองน้องสาวจ้ะ
จ้า จ้ะ
ก็ ทำนากี่ไร่จ้าแม่ดอง
6 ไร่จ้ะ
6 ไร่จ้ะ6 ไร่แล้วก็ใช้ปุ๋ยอะไรจ้า
ปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ย16-20-0
จ้ะ ปุ๋ยแล้วก็ ดำนานหรือยังจ้าแม่ดอง
ข้าวประมาณนี้ดำได้2 เดือนแล้วจ้ะ
ประมาณ2 เดือนจ้ะเพื่อนๆแม่ดองดำ
จ้ะ
นี่แหละจ้ะสวยงามมาก แล้วก็ใช้ปุ๋ยอะไรนะบอกอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
ปุ๋ย ปุ๋ย16-20-0แล้วก็ปุ๋ยโฟม ปุ๋ยยูเรียนั่นแหละจ้ะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ ก็หกไร่นะจ๊ะก็ไปถึงโน่นละจ้ะ
จ้ะ 6 ไร่
จ้ะแล้วก็แม่ดองก็ปลูกมะพร้าวด้วยจ้ะเพื่อนๆดูสิ มะพร้าวแล้วก็ต้นมะขาม นี่แหละจ้ะฝนก็ตกปรอยๆนะจ๊ะ นี่จ้ะน้องสาวก็มาด้วยน้องสาวอยู่โน่น <laughs> หวัดดีจ้ะ น้องสาวก็มาด้วยหวัดดีอยู่โน่น เดี๋ยวไปชมรถไถนาเอ้ยขอโทษจ้ะรถดำนากันเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงแม่ดองก็มีของเขาเองนะจ๊ะเขาซื้อมา ไปชมกันเลยจ้ะชมข้าวเสร็จแล้ว นี่ก็กำลังจะเดินไป ชมรถดำนานะจ๊ะ ส้มก็เคยเห็นอยู่จ้ะแต่ไม่เคยเห็นใกล้ๆสักทีหนึ่ง วันนี้ก็ดีจ้ะจะได้เห็นใกล้ๆโอ้นี่แหละจ้ะนี่เห็นแล้วจ้ะนี่
ขายางลงขางตู
โอ้สุดยอดเลยน้องสาว เป็นคนเอาออกให้ชมนะจ๊ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะรถดำนา ส้มก็เพิ่งเคยเห็นใกล้ๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ5
ห้าแถว
แถวเหรอ
จ้ะ
อ๋อ5 แถวจ้ะ
ดำนาห้าแถว
แม่ดองบอกว่ารถดำนา5 แถวจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็ดำ ก็ แล้วคนก็นั่งตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
แล้วคนก็นั่งตรงนี้แล้วก็ต้นกล้า เอาไว้ไหนจ๊ะ
ต้นกล้าก็วางเป็นแถวอยู่ตรงนี้
อ๋อต้นกล้าก็วางเป็นแถวตรงนี้
วางเป็นแถวห้าแถวแล้วก็วางตรงนู้นด้วย
อ๋อ วางตรงนี้ด้วยสุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆโอ้
จ้ะ
ยุคใหม่ส้มก็ไม่รู้หรอกจ้ะก็เคยดำตอนเป็นเด็ก ก็เข้าท่าเหมือนกันนี่จ้ะ รถดำนานะจ๊ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งจ้า ไอเดียดีมากๆเลยจ้ะไอเดียคนไทยอันนี้รถเขา ผลิตที่เมืองไทยหรือเมืองนอกจ๊ะแม่ดอง ร
รถ
ถดำนานี่
ผลิตที่เมืองนอกจ้ะ
อ๋อ
รถเมืองนอก
ผลิตที่เมืองนอกจ้ะเพื่อนๆโอ้ส้มก็คิดว่าผลิตที่เมืองไทย
จ้ะ ของญี่ปุ่น
อ๋อของญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆ โอ้สุดยอดเลยก็คิดว่าผลิตที่เมืองไทยไม่ใช่นะจ๊ะ
ของญี่ปุ่น
ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆสุดยอดเลยเก่งมากๆเนี่ยจ้ะ สีฟ้า อันนี้ก็วางต้นกล้าใช่ไหมแม่ดอง
จ้ะ
อันนี้ก็วางต้นกล้าจ้ะเนี่ยจ้ะ แล้วตรงนี้ก็วางต้นกล้าด้วย นี่จ้ะ ไอเดียดีมากเลยจ้ะ เดี๋ยวไปชมข้าวอีกทีหนึ่งจ้า แล้วนี่ก็สระบ้านแม่ดองนะจ้าเนี่ยจ้ะ ก็ปลูกต้นไผ่ ไว้รอบๆอุดมสมบูรณ์จริงๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ที่เห็นไกลๆนนก็เป็นนาคนอื่นนะจ๊ะก็ นาคนอื่นก็อาจจะเป็นพี่น้องก็ได้จ้ะ ส้มก็ไม่ได้ถาม ก็กำลังงามดีจังเลยจ้ะกอใหญ่ๆ เนี่ยจ้ะ สุดลูกหูลูกตา ที่นาบรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ก็บรรยากาศ อันนี้ถ่ายทำช่วงเช้านะจ๊ะ ช่วงเช้านะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบนาข้าวของพ่อดองแม่ดองของน้องสาวส้มนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า